Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอเชิญอาจารย์ชาญวิทย์ที่โพเดียมครับ
Good evening. เขาบอกว่า working language ของอาเซียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมผมก็เลยต้องบอกว่า good evening นะครับ แต่ว่าก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คงต้องบอกว่า ขอบคุณขอบใจกำเอิญ เสียเสีย โอกินี่นะครับ สลามะ ก็ขอบพระคุณมากนะครับเอาเข้าจริงวันนี้ไม่ใช่วันเกิดของผมอะ เฮ้ยวันนี้วันเกิดใครนะผมเห็นใน Facebook อะ ใช่ไหมแล้วขโมยไอ้นั่นของเราไปด้วยเนาะ ผมกำลังปรึกษาอาจารย์ธนัทว่าจะฟ้อง คืออะไรละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ต้องบอกว่า ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดจริง แต่ก็ หลายท่านก็ได้ทำให้ผมรู้สึก ดีเหลือเกินนะครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้คนมาถามบอกว่าอยู่มานานจนป่านนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไร ก็บอกว่ารู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ ที่อยู่ธรรมศาสตร์มาตั้งแต่เรียนแล้วก็ทำงานแล้วก็อยู่มาจนกระทั่ง ถึงทุกวันนี้นะครับ อยู่กับคนที่อายุใกล้เคียงกัน อยู่กับคนที่อายุซึ่งก็เป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้ชีวิตนี้ มีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ชาญวิทย์ครับท่านผู้มีเกียรติครับอาจารย์ชาญวิทย์ท่านเกิดวันที่ 6 พฤษภาคม 2484 1941 อาจารย์ชาญวิทย์เกิดเนี่ยนะครับ กองทัพญี่ปุ่นกำลังบุกจีน กองทัพนาซีกำลังบุกยุโรป อาจารย์ชาญวิทย์เกิดที่บ้านโป่งราชบุรี อาจารย์ชาญวิทย์เกิดวันที่ 6 ปรากฏว่าอาจารย์ชาญวิทย์เกิดก่อน ทรงลงนามสนธิสัญญาโตเกียว 3 วัน มันเหมือนกับว่าอาจารย์ชาญวิทย์ก็เกิดมาเพื่อเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาโตเกียวฉบับนี้เพราะว่าสนธิสัญญาโตเกียวนั้นเป็นสนธิสัญญาที่ทำให้เราได้พระตะบองเสียงราชศรีโสภณคืนมาอาจารย์เกิดก่อนสนธิสัญญา3 วัน หลังจากอาจารย์อายุได้5 ขวบ นี่อาจารย์เป็นคนเซ็นเซอร์ผมเลย อาจารย์ได้5 ขวบสนธิสัญญานี้ยกเลิกครับด้วยสนธิสัญญาวอชิงตัน อาจารย์ชาญวิทย์วันนี้72อาจารย์ชาญวิทย์ยังต้องมาบอกให้คนอีกหลายคนว่าสนธิสัญญาเลิกแล้วนะ อาจารย์ชาญวิทย์ทำงานตลอดชีวิตเพื่อมาบอกให้คนที่เกิดรุ่นเดียวกันว่าสนธิสัญญาเขาเลิกแล้วนะ อาจารย์ก็ได้มาทำงานนะครับแล้วงานที่สำคัญที่อาจารย์ได้ทำผลงานโบแดงอีกชิ้นหนึ่งก่อนที่จะมีงานส่ง72 ปีคืองานที่อาจารย์ชาญวิทย์ได้รับเกียรติเป็นประธานของนักวิชาการขายชาติ10 กว่าคนส่วนมากนั่งอยู่ในนี้ทั้งนั้นนะครับ มีอาจารย์ชาญวิทย์เบอร์1อาจารย์พนัสเบอร์2ผมเห็นอาจารย์พงทองอยู่ไหนล่ะนี้ไปแล้วนักวิชาการขายชาตินะอาจารย์คุณอดิศักดิ์ศรีสงฆ์ขายชาติ มีใครอีกขายชาติอยู่ในนี้ฮะ ผมเบอร์10ครับได้รับเกียรติขายชาติ <laughs> ผมเบอร์10ขายชาติด้วยนะครับก็อาจารย์ผมคิดว่าเมื่อกี้อาจารย์เกิดเกียรติพูดถึงอาจารย์ว่าเก่งดีอะไรนะกล้าผมคิดว่าอาจารย์ชาญวิทย์มีอีกข้อหนึ่งนะครับอาจารย์ชาญวิทย์ใจบุญครับ เพราะอาจารย์ชาญวิทย์บริจาค5 บาทเพื่อให้อาจารย์เสนีไปสู้ เอาพระวิหารคืนครับ ใจบุญมากครับบริจาค5 บาทครับ ท่านเชื่อไหมครับที่อาจารย์ดร.นันทนาอยู่ไหนเมื่ออาจารย์นันทนาบอกว่าอาจารย์ชวิตไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยนะครับจริงครับเพราะว่าอาจารย์ยังติดใจใน5 บาทจนถึงทุกวันนี้ครับอาจารย์แกบ่นอยู่นั่นนะครับว่า5 บาทเนี่ยแกไม่น่าให้ไปเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ยังสงสัยว่า5 บาทนั้นเขาเอาไปที่ไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นอาจารย์ชวิตผมคิดว่าอาจารย์เกิดมาพร้อมกับเหตุการณ์สำคัญของอุษาคเนย์นะครับอาจารย์นะฮะในช่วงที่ทำสนธิสัญญาและอาจารย์ยังต้องทำงานกับเรื่องเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะฮะอาจารย์ครับ
อาจารย์ชาญวิทย์นี่เขาเรียกว่า walking history คือประวัติศาสตร์นี้ไปถามอาจารย์ชาญวิทย์ได้เลยนะทุกเรื่องอาจารย์ชาญวิทย์จะแม่นมากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ฉลองให้อาจารย์ไป73 74 75แล้วอาจารย์ก็จะอย่างเนี้ยไม่แก่ ไปกว่านี้อีกแล้วนะ นะ แต่นั้นที่บอกว่าอาจารย์ชาญวิทย์นี่แม่นมากคืออะไรรู้ป่ะสมัยที่เรียนแล้วได้ A ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาให้คนที่ได้ A เนี่ยไปรับหนังสือจากอาจารย์นะ แล้วนันทนาเธอได้ A ไปรับหนังสือที่ห้องไม่กล้าไป กลัวแกถามแกแล้วเราตอบไม่ได้แกรู้เลยไอ้ที่ได้เอมาล่อเขาอะไรเงี้ยก็เลยผมว่าไม่กล้าไปรับหนังสือจนบัดนี้นะคะอาจารย์ยังติดค้างหนังสือหลายเล่มเลยนะคะไม่กล้าไปรับค่ะเพราะกลัวเดี๋ยวถาม 3แล้วจะรู้ความจริงว่าหนูเก่งกว่าที่อาจารย์คิดเยอะเลย ส่วนอาจารย์ เพชรลีอาจารย์กาญจนีก็อย่าน้อยใจนะคะคือสมัยที่เรียนอาจารย์จะจำหนูไม่ค่อยได้ เพราะว่าหนูเรียนแบบนินจาค่ะ คือมาหายหายนะคะ ก็เป็นนักศึกษาที่อาจารย์ก็จะไม่ต้องจำหน้าค่ะ